เรากด start record ไว้ก่อนก่อน ไปเปิดประตูครับเปิดประตูครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูครับน้องๆ
ผีอยู่กูผี อยู่กูผีอยู่กูเปิดประตูเลย
เดี๋ยวเราเปิดประตูครับน้องๆมันต้องไปอยู่ที่นั่นพร้อมกัน ถึงจะเปิดได้โบสไอ้น้องรีบมาด่วน เราเปิดแล้ว
หายแล้วผีมันแคมป์หน้าประตูอ่ะ
แม็ก เรามาดู เนี่ยไอ้ผีเนี่ยคือตัวดีเลยมาจากหนังอะ
หนังเรื่องสคูติไนท์
Spy X Family
มาแล้ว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 
อะไรวะเนี่ยห้องเนี่ย เฮ้ยศพใครวะ
โอ้ยมันตามผมมา
ศพใครอะเฮ้ยศพใครไม่รู้ด้วยอะหัวขาดปะวะ
ไอคิว
มันไม่มีอ๋อมีหัวนี่หว่ามืด
มึงเอามาดูกัน
ออมนิแมนไงเราเจอพลังกับออมนิแมน เอาเลยเปิดเลยห้องนี้สับสวิตช์ครับ
กูเปิดเลย
เล็ง
นี่กูถ่ายเลยกูถ่ายเลย
<laughs> เอาลง TikTok ดิ
หนังสดเลย
ติดเลทติดเลทจัด ไป snuff film ปะเนี่ย
รอไหมคิว ใช่โอ้โห uncut นะครับผมนะโอ้โห uncen
มันคือท่าโมลิของอันนี้ว่าฮันเทสปะ
ใช่ใช่ เราคุ้นมากเหมือนคล้ายๆเลยอะ เนี่ยมันพูดอยู่อะ
We were waiting for you.
มันเดินไปแล้ว
มัน Trapper นี่หว่าไป แล้วว่าตรงนี้โหดกว่าไอ้นั่นเพราะไอ้นั่นมันโรคจิตเกินไป เฮ้ยโหทางนี้โคตรเท่เอาจบเกม เฮ้ยจบเกมว่ะเฮ้ยแล้วขอปรับแสงก่อนนะอุ้ยตาจะบอด
จบแล้ว โอ้ยตอนนี้นะครับพวกเรา ออกมาจากคฤหาสน์ผีสิงสเปนเซอร์ได้แล้วนะครับผมนะ
เฮ้ยยังดูนี่ดิยังดูนี่ดิ เอาพวกเองไปไหนอ่ะ
อะไร
เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อเกมมันจะทำข้างนอกมาเนี่ย เฮ้ยแม็กแม็กแม็กถ่ายคลิปไว้แม็กถ่ายลง TikTok ไว้ ถ่ายคลิปไว้แม็กเองนำเองนำเองนำตากล้องต้องนำ
เออ เรารอดแล้วคิว
ตากล้องเวลาเจอเลยได้ถ่ายทัน
เรารอด
เอ๊ะ
จากคฤหาสน์สเปนเซอร์แล้ว
จบจริงเหรอมันต้องหาค้อนเดี๋ยว
ใช่ เออ
ไม่จบ ไม่จบ มันอยู่กันหน้ากู
นี่ไงเหมือนดอไงดออะดอ chapter 2
เฮ้ยโยกก่อนอะโหล
กูส่งกระแสกูส่งกระแสกูสวนแล้วกูสวน
ส่วนกระแสทารา
โหลทีมทีม
แม็กมัน คนกาโคบาพี่ไง
ทีม ทีมทีม
ไม่มีทีม
ทีมทีม ทีมทีม
ทีม โบ๊ทเองต้องยื้อไว้ประมาณ1 ล้านวันเลยเชื่อเรา
กูเจอโบสถ์ว่ะทุกคน
ผีแบบ
กูเจอบ้านใครไม่รู้
หาครูบาหาครูบา
กูเจอเอ้ยกูเจอที่วางค้อนอะโหลทุกคน
ที่วางค้อน What is that What is that โปเกมอนน่ะ เออเจอผี
มันบอกว่าให้มาประกอบค้อนเว้ย
ไอ้แม็ก ผี เจอ ผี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 หายแม็กไหมว่าผีหายแม็ก
<laughs> มันบอกว่ามันต้อง
เฮ้ยผี ผีหายแม็กผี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 หายแม็กผีตูด
เฮ้ยแล้วนี่มาตรงนี้แล้วมึงเหี้ยหมดเลยเนี่ย เอาแตกแตกเอาแตกแตก
ผีตูดผีตูดไปไหนวะ
แตก
เอ้ยอยู่ด้วยกันสองคนอ่ะ
ไอ้แม็กเนี่ยมันต้องหาที่ไอ้นี่ไว้หาที่ประกอบค้อนเว้ย
เอ้ยผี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 หายจริงว่ะผีหายจริงว่ะ
มาที่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยหาครูมา
กูเข้าใจแล้วว่า
อะไรวะเนี่ย
ทำไมเขาถึงให้กล้องไอ้เหี้ยตอนนี้เนี่ยทุกคนที่ให้กล้อง
เอ้ยเราสามารถกดเอ้าแอบได้โอ้โหดูการแอบโคตรเด็กน้อยเลยอะ มันแอบในถังเว้ยมันเอาตัวเข้าไปย่อในถังอะ
แม็กถ่ายเขาดิถ่ายเขาดิ แล้ววันนี้ผมขอถ่ายคำหน่อย เอาละครับไปเตส
แล้วตอนนี้ครับผมเข้าไปใกล้แล้วนะครับผมเตรียมที่จะใช้ Star Wars Theme แล้วนะครับผมนะ
เฮ้ยทำบ้าอะไรกันวะ
แม็กไม่ถ่ายติดมัน
ไอ้แม่งมันไม่ได้เอาเองเลยเราแปลเลิศมันอ่ะ เฮ้ย ผีหาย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 
ไปหาคิว
ผีหาย ผีหาย ผีหาย
เฮ้ยลงสเปิดได้บอส
ได้หรอ
ลงศพเปิดได้ไม่สั้นเหรอ
ตรงนี้ต้องใช้ค้อนว่ะ
อ๋อตรงนี้เข้าไปไม่ได้เหรอ ลงศพไหนเปิดได้วะหน้าตาเป็นไงอ่ะ
อยู่ปั๊บ
เกี่ยวว่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงขึ้นแล้ว
เมื่อถึงจะเปิดได้
เอ้า ไฟ hammer
เฮ้ยพวกมึงได้ ชิ้นส่วนของค้อนบ้างไหม
ไม่ได้เลย
กูได้มาหนึ่ง
เฮ้ยผีนี่หว่าทำไมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เออแบงค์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 ผีหาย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 แบงค์แบงค์ผีหายแล้ว
เป็นขี้อะไรกันต้องหลอกกัน
ไหนวะแม็ก
เฮ้ยเฮ้ยมันพูดคำหยาบด้วยเว้ย
ลงตบตรงไหนเปิดได้
ไอผีนั่นน่ะ แม่งเข้าไปย่อหลังตูดมาอีกรอบดิ
อ๋อเนี่ยลงตบหลายอันเปิดได้อยู่ เห็นละ
คิดเรื่องเราใช่ไหมแม็ก
Yes sir
เดี๋ยวกูเอาด้ามจับไปอันนี้ให้ โยนให้ทุกคน
ใครทิ้งกล้องเลยวะ เออแม็กหายแม็กหาย ไอ้แม็กหายแก้วแม็กหาย ไอ้แม็กหายไปไหนวะแม็กหาย
ข้างล่างไม่มีนะข้างล่างไม่มีแล้วเลิกหานะ
ทำไมคือไอ้แม็กหายไปไหนวะตอนเนี้ยแม็กหายไปไหนวะ แม็กหายไปไหนวะ
กูเตี๋ย
หายแม็กไม่เจอวะเอ้ยแล้วเจอศพคนวะ
โหลทีมโหล
คน
โหลทีม
คนนี้มันกำลังหลับอยู่วะ
ทีม
ไม่รู้ว่า
ทีม
มันจะอู้งานอะไรวะ
ทีม ทีมทีมทีม
ทีมอะไรวะ
แม่มึงไงไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันว่ะ
อุ้ย เข้าไปเลยกระโดดเข้าไป
โอ้ ยไอ้เหี้ยกูจูผีอยู่คนเดียวไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ทีมไง
ทีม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 
สุดยอดเลยนะครับ
เด็กกระโปรง
<laughs> เอ้ยไม่เห็นเจออะไรเลยวะ
เอ๊ะ เหลือแค่นี่เว้ยส่วนหัวค้อนอ่ะ
หัวค้อนอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อส่วนหัวค้อนเหรอ
เป็นฉลามอ่ะ
เพราะฉลามหัวค้อนเหรอ
ใคร เออ
แล้วว่าเราเจอวะแล้วเราเจอวะ
เจอค้อน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับแม่มึง
ดีไหม
<laughs>
<laughs>
เอ้ยแล้วเราว่าเราเจอว่ะเราว่าในห้องนี้มันน่าจะมีนะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยกูเห็นพวกเราเป็นสเลนเดอร์แมนนะ
โอ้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 เจอครับเจอครับเจออะไรครับ
โอ้ยใครปาไฟ
ผมครับ
ปาหาแม่มึงอ่ะ
มาพ่อ
ผมอยากมันนะ
โอ้ย เฮียช่วยกูหาของก่อน
อุ้ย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 
อุ้ยแม่มึง
<laughs> เฮ้ยไม่เห็นเจอหัวค้อนอะไรเลยวะ
โอ้ยเฮียเอ้ยผีมาอยู่กับกูนั่นแหละคนอื่นมึงเหอะ
สุดยอดไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ไปด้วย เฮ้ยทีม
สวัสดีครับ
โหลทีม
ชื่ออะไรเหรอครับ
เดี๋ยวกูลากใส่เดี๋ยวกูลากใส่แม่งเลย
<laughs> เอ๊ะเจออะไรบ้าง
มาเจออะไรเลย
หรือครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอครับคุณมาทำอะไรที่นี่คุณมาทำอะไรตรงนี้คุณเป็นใครคุณมีหน้าที่อะไร เอ้ยเอ้ยผีหายผีหาย
อยู่กูเนี่ยไม่ต้องหาเฮียอะไรอยู่กู
<laughs> ไม่หาย
ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ออกเหี้ยเอ้ยเล่นดิ
ไม่หายเมื่อไหร่แม็กจะเจอค้อน เมื่อไหร่เจอค้อนวะ
เฮ้ย มึงทำกูเสียสมาธิกูจะหาเจอได้ไง
ตอนนี้เดินทั่วแมปแล้วไม่เจอบ้านเลยเจอแบบแต่แบนเนต
เฮ้ยมีคนหมกของเปล่าหมกเม็ดหรือเปล่า
ไอ้โบ๊ทป่ะวะ อ๋อ
หมกเฮีย
เออ
ค้อน เอ็ง เอ็งต้องเอาบิกไปตีหัวผีเยอะๆเว้ยผีมันจะสตันแล้วมันต้องมันแย่งมันมาได้
เอาเหรอได้เหรอเดี๋ยวกูทำให้
ได้ได้ สวัสดีครับ
ตามไม่โดนดิประเด็น
ไม่ป่าไม่โดนไอ้เหี้ย FPS ไปไหน
แกไม่ทัน
โบ๊ทยังเจอชิ้นส่วนมันตรงไหนวะ
ไม่รู้ว่ากูเดินเรื่อยๆก็เจอ
เอ้ยแม็กมันไม่เจอสักทีวะเฮ้ยดูคลิปดีกว่าวะ
แก้ปัญหา
นี่เข้าหัวไปดิ
สตันไหม
ไม่
ตันเปล่า
ปัญญาอ่อน
ตันเปล่า
ไม่
ตันแมน
ออมนี่แมน
หรือว่าเราต้องป่าพร้อมกันในเวลาอันสั้น
เฮ้ยเราดูคลิปเสร็จแล้วมันไอ้นี่มัน
เอ้ยมันใส่หัว
what มันอยู่ตรงผีอ่ะมันเดินได้อ่ะ
ฮะ
ฮะ
มันเดินได้อ่ะมันอยู่ตรงผีมันได้ขโมยผีมา
หัวค้อนเดินได้ อ้าวงั้นหมายความว่าไอ้สตาร์เวอร์ตีกูก็โอ้โอเค
มองไงอะ
ต้องตีมันจนกว่ามันสตัน เฮ้ยเรารีบกดรออยู่อีก5 วิอีก5 วิ ต้องรีบกลับไป เฮ้ยทันเว้ยได้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มาดิเรามีโปรอ่ะก็มาดิครับทำอะไรผมได้อ่ะ ตามผมทั้งวันยังไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> เสียงโคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
ไอ้แม็กมานี่ดิ เจอกันหน่อย
นั่นน่ะไปแล้ว
เนี่ยตามมา ผมเจอละ โอ้โหตรงนี้ผมดูเป็นชาติหนึ่งยังไม่เจอผมดูคลิปทีเดียวเจอเลยคืออะไรวะ เฮ้ยผีมันอยู่ตรงเนี่ยมันเฝ้าของ
ผีมันอมของนะน้อง
นายเห็นมั้ยน่ะนายมาอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงเสานั่นน่ะ
เอ้าไหนวะ
ตามมาตามมา
เออฝากหยิบให้ด้วยนั่น
ดูดูดู ก็มาดิครับทำอะไรผมไป
มันไล่แม็กก็ดีประเด็น
Watch and learn ไหนมันวางไงของมันวะโอ้โหเหลือเชื่อ ของโคตรเล็กเลย เรียบร้อยครับ โอ้โหโอ้โห ไป
เย้
เดี๋ยวเราทุบเสร็จแล้วพวกเองเก็บเอาของทีละอันเลยมา
ได้ hammer แล้ว
ตามมาครับตามมาครับ ตามมาครับพวกลูกน้องครับ ตามมาครับไอ้นี่เลยครับ
ไอ้พวกเด็กกระปอก
นี่เริ่มจากไอ้นี่อันแรกเลย
เปิดดิ
แม่งอยู่ในช่วง IQ Unboxing
นี่อันนี้สวยแล้วมันมาปะวะ
แนะนำวะ เดี๋ยวจูให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
อย่าเพิ่งดีกว่า มันต้องกด skill check ว่ะเหมือนกับไอ้ภาคสอง
ไอ้แม็กล่อไปไกลดิเออมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ต่อ
เอาละเอา กูเฉยเลย
ต่อ
เดี๋ยวจูให้
แม่งอยู่กับเราปะ แอนิเมชันเดียวกันเลยอะ อ้าวเปิดมาเจอแต่ศพคนว่ะ ต้องหา crowbar crowbar สิ่งเดียวที่ทำให้โลกนี้รอดด้วย แล้วว่ามันจะเอาปืนแน่เลยเอามายิงผีเว้ย
เอ้ย unboxing ไม่เจออะไรเลย
อุ้ยผีหัวขาด
ศพนะเว้ย
ยูเตตา
โอ้ยตอนนี้ผมได้ติดตามหมอปลาไปนะครับผมนะหมอปลากำลังทุบลงศพ <laughs> ไม่มี
โอ้โหหน้าเละว่ะคนนี้หน้าเละ
ไปอีกโลงนึง มาค่ะ
โบทสนุกว่ะ
ไหนวะ
ไม่
เหมือนจะมีคนสนุกกับการล่าท้าผีว่ะ
อ๋อนี่
จุกแม่มึง
เอ้ยอยากรู้เปล่าว่าเวลาตายแล้วจะไปอยู่ไหน
ดูนรก
ไม่ตายแล้วจะเกิดไหนเอากดพลาด
เอ้ยคิวมึงทำทุกคนเสียเวลา
ตายตายแล้วมันเกิดตรงไหนเองลองตายดิ
ไม่อยากเสียค่าโฆษณาว่ะไม่เอา
ไม่เองยังมีชีวิตอยู่ดีตั้งสองอ่ะ
ไม่เอาดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง
อุ้ย คนนี้เละยังไงบ้างวะเนี่ยกูเละอะ
ตีนี่มาตีนี่มาตีตรงกลางเลยดีกว่า
โดนหมดอ่ะ เฮ้ยอันนี้ตีไวอ่ะแสดงว่าไม่ใช่ อ้าวใช่เฉยเลย
อ้าวแสดงว่าใช่
ไอ้แม็กเอาอันนี้ไป
แม้ตรงกลางบ่
เอาไปขาย
พ่อ
<laughs> รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะ ฮะเอ็งรู้ได้ไงวะเฮ้ย
เอ้ยก็กูโหแล้วไง
ยังจะยัง
เอ้ยมันมีแอนิเมชันว่ะเราดูไอ้แม็กมันงัดอยู่ งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเฮ้ย
เฮ้ยแล้ว
escape door งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดติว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 เฮ้ยมันไม่มี cutscene อ่ะ
USK
เอามันไม่มี cutscene มันจบอย่างนี้เลยเอ้า
ตบหน้าหีเฮินวะไม่ชอบ
แตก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  เอามันไม่มี cutscene อ่ะปกติมันจะมี cutscene ตอนออก โอ
นี่ไงมีโฆษณาเอา
เอ้ย
้
ไหมมีโฆษณา
แตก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  เราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
นัด โอ้เจ็ด